สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนเลยนะแล้วก็สวัสดีมิตรรักแฟนเกม Mini World กันด้วย ซึ่งวันนี้อยู่กับHuwFuและผมก็ได้ทำการสร้าง map ที่ผมใส่ใจสร้างมาก็คือ map พูดคุยเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าเข้ามาหาแฟนหรือหาเพื่อนเล่น อะไรประมาณนี้ก็คือ map ผมได้สร้างมาเพื่อเจตจำนงนั้นนะทุกคน ซึ่งวันนี้ มีเสียงรถ <laughs> ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปชม map ที่ผมสร้างเนี่ยนะว่ามันจะสวยงามขนาดไหนถ้าพร้อมหมดแล้วไปกันเลยนะ ถ้าทุกคนเริ่มเกมเข้ามาทุกคนก็จะมาอยู่หน้านี้ ซึ่งหน้านี้ก็จะมีเจ้าหมูที่ชื่อว่าดองกี้โฮเต้โดฟามิโกโดแฟมิลี่ฟิกกี้เจปเปอร์โฮโอเคไหมอะ ถ้าพวกนายเข้ามาแล้วแล้วมาเจอหมูต้องทักทายมันด้วยว่าสวัสดีดองเต้โฮตี้โดฟามิโกเจปเปอร์โฮเข้าใจไหม <laughs> เหมือนชื่อจะไม่เหมือนเดิม และตรงนี้ก็จะเป็นร้าน จับจ่ายของให้นะ ซึ่งถ้าทุกคนเข้ามาก็จะเห็นพ่อค้านั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นผมเอง ผมก็จะกล่าวคำทักทายทุกคนที่เข้ามา แล้วก็จะให้พลุหรือของเล่นต่างๆให้ทุกคนนะ โอเค เอาไว้ไม่เสียเวลาเราไป ดู map กันเลยว่า map มันจะเป็นยังไงนะ ไปเลย ถ้าเดินมาตรงมาทางขวานี้ทุกคนก็จะเห็น ทางเดินเป็นทางวิ่งนะ ซึ่งมันสวยงามมากเลย ริมทางก็จะมีพวกต้นไม้ที่ปลูกประดับไว้อย่างสวยงาม แล้วก็โอ้ลองมองไปสระน้ำมันสิหิ่งห้อยเยอะแยะมากเลย คุณต้องชอบมันแน่ๆรวยรวย กระทั่งตัวผมเองผมก็ชอบมัน ผมรู้สึก happy กับมันมาก ถ้าทุกคนเดินนี่ทุกคนก็จะเห็น โคมไฟตรงนี้ตั้งประดับไว้เพื่อความสวยงาม ไป มันสวยงามมากเลยนะผมว่านะ โอ้ ดูฝั่งซ้ายนี่สิโอ้มันสวยงามมากจริง ผมจะพาทุกคนทัวร์ ในเกาะของผมแห่งนี้ ผมได้ตั้งใจสร้างขึ้นมา นี่เป็นยังไงล่ะ สวยงามดูนี่สิ และนี่ก็คือทางขึ้นบันไดนะทุกคนนะ เห็นไหมล่ะ สวยงามหรือเปล่าสวยงามมากเลย แล้วเดินตรงมาอีกนิดหน่อยก็จะเจอม้านั่งนะ เอาไว้สำหรับมานั่งพูดคุย อาจจะเจอสาวๆมานั่งรอตรงนี้ในอนาคต แล้วก็เข้ามาทักทายมาพูดคุยกันได้ และตรงนี้ก็จะเป็นแท่งน้ำ ซึ่งว้าวมัน สวยงามเหลือเกิน ซึ่งเอาไว้ให้เราขึ้นไปดูวิว พวกนายสงสัยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายขึ้นไปดูวิวนะ พวกนายก็ต้องไต่บันไดขึ้นไป สาเหตุที่ถามว่าทำไมต้องเป็นบันไดล่ะพี่ เพราะว่ากูทำลิฟต์ไม่เป็น จบไหม มองไปตรงนั้นก็จะเจอ โลกที่สร้างขึ้นมาซึ่งมันกว้างใหญ่มากแล้วก็จะมีหิ่งห้อยเต็มไปหมดแล้วก็จะมีโคมลอยโอ้พระจันทร์นั่นไงสวยงาม โอเค ชมกันคร่าวๆขนาดนี้แล้วเราก็ลงไป ลงไปแล้ว แล้วผมก็จะพาทุกคนเดินโชว์เดินอ้อมนะครับ present งานนะ เป็นไงตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินให้เรามาเดินเล่นเดินคุยกันทำโน่นทำนี่นะ ก็ตามสไตล์ roleplay ใช่ไหมคำว่า roleplay อะฮะ นี่ก็เดินไปฮะก็จะชมต้นซากุระไปดูหิ่งห้อย นะ สวยงามเหลือเกินแหละจะบอกให้โอ้ นี่นะวิ่งเลยดีกว่านะ <laughs> ฉันว่าฉันชักช้าไม่ได้แล้ว ถ้าสังเกตดีๆพวกนายก็จะสังเกต พื้นที่สีไม่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นหลุมฉันก็เลยซ่อมไป ก็เป็นสีแบบนี้ ซึ่งไม่เป็นไรมันทำให้ดูแบบเรียวเรียวเหมือนชีวิตจริงอะนะ โอเคเดินลงไป แล้วถ้านายมองดีๆ ทางซ้ายมือนายก็จะมีศาลานะ ไว้มาพักผ่อนนะไม่ก็นัดเพื่อนไว้เอ้ยมาเจอศาลาสีน้ำตาลนะฉันจะนั่งรอตรงนี้แล้วก็สามารถเข้าไปในศาลานั้นได้ ดูศาลาจะเป็นศาลาแนวไม้กับหินนะใช่ เขาก็จะนั่งหันหน้าคุยกัน ได้ไง ยอดสวยงาม แล้วตรงไปสักพักพวกนายก็จะเจอบันได ขึ้นไปสะพานข้ามซึ่งดีเลยฉันสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ แต่เอาไว้ฉันมา present ทีหลังแล้วกันนะ แล้วซ้ายมือผู้นายก็จะเจอ อีกเหมือนเดิมเป็นศาลานะเอาไว้ผู้นายมานั่งพัก นะแล้วก็ผู้นายก็ชมนกชมวิวไปโอ้สวยงามอะไรประมาณนั้น นะ แล้วก็ต้องลงไป กระเด็บกระเด็บ กระเด็บกระเด็บ กระเด็บ แล้วก็วนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นนะ ซึ่งฉันว่ามันก็สวยดีนะเนี่ย นายว่ามันสวยงามไหมล่ะฮะ สวยงามจริงๆเลย โอ้สวัสดีนั่นน้องหมูเราคอยต้อนรับแขก ซึ่งต่อไปฉันจะพาพวกนาย ทัวร์ ล่องเรือทัวร์ดูว่ามันจะ สวยงามขนาดไหน โอเคนี่ฉันได้เรือมาแล้ว จะพาพวกนายนั่งเรือไป ปั๊บ ปั๊บปั๊บ ก็วางไปตรงนี้โอเค เรือลำนี้ โอ้โห นี่ ก็ค่อยๆขับเรือไป ดูสิโอ้นี่มันสวยงามมากเลย ดูสินะเหมาะสำหรับการที่พวกนายจะพาเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมชมนะแต่อย่าทำลายข้าวของนะ นี่นะโอ้อันนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำถ้าพวกนายต้องการที่จะมาพักผ่อนตรงนี้ ก็โอเคเลย นี่โอ้ตรงนี้ก็ลอดใต้สะพานซึ่งสวยงามและตรงนี้ก็จะเป็น ใต้ต้นไทร จะมีเถาวัลย์ย้อยลงมา สวยงามเลยใช่ไหมล่ะ นี่นะฉันจะพาทุกคนล่องอ้อมดูทิวทัศน์ นะโอ้ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก นะซึ่งฉันจะพาโอ้สวัสดีน้องหมู นะ ซึ่งสวยงามมากเลยนะ โอ้ฉันจะพาทุกคนทัวร์ บอกเลยว่า แบบนี้ มันสวยงามมากจริงๆ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับใครที่ อยากจะมาปิกนิก กับแฟนก็สามารถมานั่งได้ตรงนี้ สวยมันอาจจะสะดุดหน่อยนะฉันต้องขอประทานอภัย เพราะว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงมันสะดุด ไม่เป็นไร นี่ โอ้สวยงามไหมล่ะทุกคนดูสิ สวยงามมากเลย อ่ะฮะ แล้วจะพาทุกคนไปดูตรงกลางข้างในนั้น กันเลยนะ จมน้ำ เอาว่ายขึ้นไปก่อน เอาว่ายขึ้นไป เฮ้ย โอ้ให้ตายเลยว่ายขึ้นไปไม่ได้ What the fuck What the โอ้ ให้ตายเถอะ ฉันจมน้ำช่วยฉันด้วย <laughs> ฉันขึ้นไปไม่ได้ โอ้ฉันต้องมาขึ้นฝั่งนี้ โอเค ไปแล้วจะพาทุกคนไปชมสวนตรงกลางกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ ซึ่งมันสวยงามมากเลยฉันขอตัวอนุญาตเดินไปก่อน ที่เห็นเป็นท่อนๆสีน้ำเงินทางขวานี่ก็คือมือของฉันเอง เป็นไงเท่ไหมล่ะมือฉัน โคตรจะเท่ โอเคเดี๋ยวใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่ฉันจะเดินไปถึง นี่เรามาถึงบันไดนี่แล้ว แล้วเราก็เดินข้ามบันไดไป แต่ระหว่างที่เดินขึ้นบันไดให้ทุกคน หยุดอยู่กลางสะพานนะ เราให้มองดูวิวสวยๆเป็นไงโอ้ เจอหิ่งห้อยอ่ะ ที่เป็นไง สวยงาม ตะกรานตาเหลือเกิน นี่เป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ ฉันจะพาทุกคนเดินลงไปชม ข้างใต้นี้จะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเดินลงมาแล้วจะเจอต้นไม้ที่ติดไฟไปด้วย สวยงามเหลือเกิน สวยงามมาก เราก็จะเจอทางแยกเลี้ยวขวามา ก็จะเจอทางแยกอีกก็เดินตรงเข้าไปก็จะเป็น ที่นั่งปิกนิกแม่มันช่างรู้สึกดี ถ้าใครอยากจะมานั่งตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา เราก็เดินตรงไปนะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง สำหรับคุยกันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าห้องนี้เอาไว้สำหรับพูดคุยกัน นะครับ นะแม่ตรงนี้ก็จะเป็นลานโล่งๆ เอาไว้ไม่ยืนคุย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งอีกเหมือนเดิม สวยๆงามๆ และเดินตรงมานี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่นั่ง เหมือนเดิม แต่ว่าตรงนี้จะเป็นนั่งริมทะเล ริมน้ำเพื่อที่จะทักทายเวลาคนขับเรือผ่านก็ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันสวยงามมากดูสิ ซึ่งมันแหลกมากไอ้ฝั่ง ซึ่งทำไมถึงแหลกฉันก็ไม่รู้ได้ ทุกคนก็ทนดูเอานะ และเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งอีกเหมือนเดิม และตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน แล้วมันแหลก ทำไมมันถึงแหลก เดี๋ยวนะ โอเค แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างกลางนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง อีกเหมือนเดิม ชิวๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามไปฝั่งนู้นแหละเหมือนเดิมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำซึ่งมันสวยงามมาก ฉันจะพาพวกแกไปดู นี่ไง ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเข้ามาซอยตรงนี้นะ ซอยตรงนี้ก็จะเห็นเป็น โอ้ นี่มันที่นั่งพัก ก็จะมีเค้กขนมมาให้ทานนะ นั่งไปคุยกันไป สวยงามนะ ฉันว่าฉันชอบแบบนี้เหลือเกิน แล้วก็จะมาตรงนี้ก็จะเป็นศาลาริมน้ำ นี่เข้ามาก็จะให้ที่นั่งเยอะเลย แล้วข้างในนี้ลงมาก็จะ เป็นตัวนี้ เอาไว้ยืนมาทักทาย คนที่ขับเรือผ่านไปผ่านมาได้ แหมสวยงามจริงๆ ฉัน เดินเล่นเองฉันก็ยังเคลิ้มเลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แต่มันนั่งไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นไม้ ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมมันถึงนั่งไม่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ของ อีกฝั่งหนึ่ง ว้าว ซึ่งตรงนี้เราก็จะมองเห็น ฝั่งนี้ได้ มันสวยงาม เห็นไหมล่ะ แหม ก็เสร็จสิ้น เดี๋ยวฉันปรับหน้าฉันก่อนนะ โอเค และนี่ก็คือแมป Time Good Time ที่เอาไว้เอามาเข้ามาพูดมาคุยมาเล่นกันนะ ถ้าใครสนใจจะดาวน์โหลดก็หมายเลขอยู่มุมซ้ายบนเลย นะ แต่ Good Time เป็นแมปที่ดีเลย ซึ่งน้องเขาตั้งชื่อให้ ซึ่งน่ารักมาก ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทนดูความแหลก <laughs> ซึ่งมันทำไมแหลกก็ไม่รู้ นะ ขอบคุณมาก ถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาเล่นกันได้ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ว้าว